ขออนุญาตนะครับ อ่านบทกลอน กราบเรียนท่านนาวาเอกพงศกร รองผอ.สรมน.ภูเก็ต กราบเรียนท่านนาวาเอกพงศกรอิทธสมบัติ รองผอ.สรมน.ภูเก็ต จ่าเอกวีรพงษ์ทองรอดเจ้าหน้าที่กอ.รมน.จังหวัดภูเก็ต พร้อมทีมงานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ กระผมนายสุธรรมกิจไพบูลย์ทวี อดีตผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ขออนุญาตท่านอ่านบทกลอนหนึ่งสำนวนโดยพรรณนาความไว้ดังนี้ครับ เมล็ดพันธุ์พระราชทานจากสมเด็จพระอนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เปิดโครงการดีเลิศงานเกิดผล ประชาชนพร้อมใจในท้องที่ พลเรือตรีธินกรกาญจนะเตมี ประธานที่ดีเลิศกล่าวเปิดงาน นาวาเอกพงศกรอิทธสมบัติ ทีมงานจัดอบรมดังหวังสืบสาน อนุรักษ์พันธุกรรมนำโครงการ ด้านอาหารสร้างสรรค์ความมั่นคง เมล็ดพันธุ์พระราชทานหานสำริด ไทยทั่วทิศสมหวังดังประสงค์ วิทยากรสอนดังหวังจำนง เพื่อเสริมส่งอนุรักษ์พันธุ์ร่วมบันดาล เมล็ดพันธุ์พระราชทานด้านเกษตร พันธุ์พิเศษเพาะปลูกสู่ลูกหลาน ได้เรียนรู้ศึกษาวิชาการ เป็นรากฐานเศรษฐกิจทฤษฎี แจกชาวบ้านชุมชนผลดีเลิศ พันธุ์ก่อเกิดก่อกล้าต้นผลเต็มที่ เมล็ดพันธุ์เพาะปลูกถูกวิธี ให้ผลดีท่วนทั่วครัวชุมชน ขอขอบคุณกรมน.ท่าน ทีมบันดาลโครงการงานเกิดผล เข้าอบรมได้ความรู้ช่วยผู้คน ผลดีล้นเราขอมอบคำขอบคุณ สวัสดีครับ
ขออนุญาตเดี๋ยวรับประทานอาหารแล้วครับเที่ยงกว่าแล้วครับน่าจะหิวแล้วครับขออนุญาต